มีเพื่อนเล่าให้ฟังนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะจะมีกลุ่มผู้อพยพจากโซนยุโรปนี่แหละนะคะไม่ระบุนะคะว่าเป็นประเทศไหนก็คือเขาก็จะอพยพมาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วรัฐบาลที่เนี่ยเขาก็จะโอบอุ้ม นะโอบอุ้มแบบ สุดๆนะคะมีที่พัก ให้อยู่นะคะมีเงินสวัสดิการให้กินยิ่งเขามีลูกนะคะก็ยิ่งจะได้รับสวัสดิการที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะพวกนี้เขาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะก็จะเช่าโรงแรมอยู่หรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์ให้อยู่รวมกันนะคะ พวกนี้เขาจะ จากนั้นเขาจะพอเขามีเงินนะคะเขาได้เงินไม่ทำงานนะคะพวกนี้ไม่ทำงาน ก็จะ ซื้อรถนะคะซื้อรถแบรนด์เนมรถ เบนซ์รถเมอร์เซเดสอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะคือรถหรู แต่คนสวิตเซอร์แลนด์เขาจะไม่ซื้อรถใหญ่หรือรถหรูๆมากเขาก็จะซื้อรถที่ แค่พอขี่ได้ไปทำงานนะคะรถเล็กๆเพราะว่าเข้าเมืองมันจะสะดวกนะคะส่วนใหญ่ก็จะนั่งรถไฟหรือรถเมล์หรือรถทรัมอะไรไปทำงานมันจะสะดวกกว่านะคะในเมืองใหญ่ๆแต่พวกนี้ไม่นะคะ เวลาเขากลับบ้าน เขาก็จะไปอวดไปอ้างนะคะว่า เนี่ยเขามาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขามีชีวิตที่ดีมากนะคะ ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะคะแล้วมีรถหรูคนไม่รู้ที่บ้านเขาไม่รู้ไงคะว่าเขามาเป็นกาฝาก ของประเทศนี้นะซึ่งคนประเทศเนี้ย จะเป็นใครก็ตามที่มาอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาก็จะทำงานแล้วเขาก็จะเสียภาษีกันนะคะทำงานหนักเสียภาษีหนักเหมือนกันนะแต่พวกนี้มาอยู่ฟรีกินฟรี กินฟรีแบบไม่อายอ่ะนะคะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องเล่าหนึ่งที่เพื่อนป้าแก้วมาเล่าให้ฟังนะคะบางครั้งก็เกิดอาการท้อใจเหมือนกันว่าเฮ้ย ทำไม รัฐบาลถึงไปโอบอุ้มคนพวกนี้กันนักกันหนา ทำไมไม่มาดูแลประชาชนของประเทศตัวเองซึ่งเราก็รู้ๆนะคะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ สวัสดิการดีเลิศนะคะเงินเดือนก็สูงนะคะแล้วก็ การช่วยเหลือก็ ดีเลยล่ะนะคะอันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะคนที่สวิตเซอร์แลนด์เขายืนยันมาแบบนี้ นะคะยังไงก็คงเป็นเหมือนประเทศหลายๆประเทศนะคะ ที่โอบอุ้มผู้อพยพมากกว่าคนในประเทศของตัวเองซึ่ง ไม่มีจะกินอยู่แล้วจนจะตายอยู่แล้วนะคะต้องทำงานเป็นวัวเป็นควายนะคะแต่พวกนี้เขาอยู่แบบสบายนะคะ